นังเทือกับฝันนังเทือกับได้ในใบบอกทั่วนะครับ
โอ้เพิ่นเขียนให้ในใบบักทั่ว
เดี๋ยวนั้นเป็นเองมันด้วยเลยนะ
ครับอ่ะเดี๋ยวไปรอติดตามความฝันกับพ่อเตี้ยกับใบบักทั่วนะครับ งวดที่แล้วเขาบนล่างได้บ่พ่อ
แม่นครับ
อ๋อ ตามเจอนะครับพ่อเตี้ยเขื่อนสิรินธรนะครับ
โอ้ยมันห่อนไรเนาะ
ครับ
อยู่เฮือนบ่ได้แล้วต้องมานั่งเรียนย้ำห่มใหม่
ครับ อากาศมันร้อนนะพ่อ ฮ้อนคือกันหมดอยู่เนาะ <laughs> นึกว่าฮ้อนอยู่บ้านผมบ่แม่นเนาะ
เป็นคือกันเบิดทุกปีทุกศาสตร์มันสงกรานต์ฝนตก
<laughs> ครับ
ปีนี้ฮ้อนแห้งเนาะพ่อเนาะ
มื้อนี้แห้งอัน 43% ได้
โอ้ 43 องศานะครับ
โอ้ติดตามความเคลื่อนไหวตลอดเลยตัวนี้
เกาะกระแส
ครับเกาะกระแสเลยครับ
ไอ้ ความฮ้อนตัวนี้
อันอยู่ ทั้งเงินเชียงใหม่นั่น
เชิญทั้งทีครับพี่บุญธรรม
ครับ
พี่ตังครับเชิญทั้งทีครับมาจ้างอะไร
อยู่ทั้งเชียงใหม่นั่น44
ครับ
มันจะกว้างนะ
เป็นกว้างเป็นกว้าง
อ่ะมันนี้ก็มากับทองมีนะครับ
มื้อนี้อัน อีสาน
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อีสานตอนล่างนั่นน่ะ
คุณทองมีนะครับ เมื่อวานก็ได้ไปพักที่บ้านเพิ่นนะครับ
43
ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับที่พักและข้าวปลาอาหารนะครับ
คร
กับับ่าวแอมนะครับ
บ สบายสบายครับผม
เพิ่นก็เลยพามาตามตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อเตี้ยนะครับ เจอแล้วนะครับพ่อเตี้ยสิรินธรนะครับ แขนเป็นยังพอ
เป็นอัน นี่ยังนะเพิ่นเอื้อนนี่ยังล่ะ กล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ๋อครับ
เส้นเลือดตีบ
ครับ พ่อเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาบอกโชคบอกลาภเนาะครับเนาะเฮาทำงานบ่ได้เพิ่นน่าจะอยากจะซอยเหลือ
ดอกกันนั้นมันเป็นนั่นมันเคยได้สุปี
ครับ
ดอกย่อคุณคำเป็น
แน่ดอกย่ออีกบ่ครับบัดนี้
ได้สุปี
ค่ะ
บ่มันเป็นดอกนะ
ดอก
ถ้ามัน
โอ้
ย่อเป็นดอก
เป็นดอก
โอ้ดอกย่อ
ถ้าดอกย่อเป็นดอกนี่เคยได้สุปี
ครับ
บอก
ถ้าปีใดมันบ่เป็นดอกนี่บ่ได้
ปีนี้เป็นบ่ครับ ปีนี้เป็นบ่ครับ ปีนี้
เป็นสองส่ออยู่หั่น
โอ้ แสดงว่าจะมีโชคบ่พ่อ
จักสิแม่นผมหรือมันสิแม่นยายละ
ครับ
ส่วนมากบ่ได้ซื้อหรอกผมน่ะแม่งแต่ยายซื้อ
มีแต่เห็นบ่พ่อ
น้ำกันน้ำกันเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเห็นอยู่ กับอันคันฝันก็บอกเพิ่นนะ
โอ้
เจ้าซื้อเอาเด้อเลขตัวนั้นตัวนี้ก็บอกเพิ่นเพิ่นก็เอาโลดได้หั่น
คุณยายผมไปอยู่
ลางเทื่อก็เราก็ได้ 20,000 กว่าก็มีแต่ละงวดนั่น
ป้าคือหมาน
ครับ
เราได้น่ะ
แท้พ่อคือหมานแท้
ลางเทื่อก็หมื่นกว่าลางเทื่อก็สองก็มี
ค่ะ โอ้ FC เดินทางมาไกลอยู่เด้พ่อกาฬสินธุ์เด้นี่
โอ้มาไกลแท้
มาไกลอยู่ค่ะกะเบ้าแอมเพิ่น
ครับ
คันแม่นเรา
ว่าโอ้มีตัวดีเนาะ
ถ้าแม่นเราเอานั่นบ่
ค่ะ
300จังซี่นี่เราก็ได้แล้ว20,000แล้วเนาะ
ค่ะพ่อ
ลางเทื่อเราก็เมียนเอาได้เทื่อละ300เทื่อละ 400
สุดยอดเลยครับ
โอ้
เราบ่ย่านนะเพิ่น
เมียนเลยทันทีเลย
ห้อย800เราเอามาอะไร
โอ
สุดยอดเลยครับแมน
้
ตัวละ 800ตัวละ500เคยถือมาแล้ว
แมนแมน ครับ
ใจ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 เลยเนาะนี่เนาะ
เราใจเถิงของเราอยู่
ครับ
แต่ว่าคันว่าได้บ่ถือข่อยขอเงินเจ้าแน่เลยนะ
ครับครับ
<laughs> ไปยังจังว่าขอเหรอ
ครับ
ขอเนี่ยไปใส่เขาเนี่ยเขาให้เส้นนะ
ครับ
ขอไปใส่เขาอันเลขใต้ดินนั่น
อืมครับผม
ข่อยขอเงินเจ้าแน่แถวไรมันเลยเอา8,000แล้วว่ะ เออเอาก็เอาว่ะก็เลยเอา ATM ให้เพิ่นไป
ครับ
เพิ่นก็ไปเอามาไปใส่หนี้เขา
ค่ะ
ครับ
ถ้าบ่ใส่เขาบ่ให้เส้นอีกไร
ครับ
มันต้องใส่เขา
ค่ะ
จังว่าเราจะอุ้ยใจคัก
อันถือจักงวดติดแล้วค่ะคุณพ่อคะ
งวดเราสองงวดซ้อนมาได้เนี่ย
อืม
งวด81หันเราก็ได้เลขการ
งวดเบาแอมมาตามก็ได้98งวดว่าหัน
อืม
งวดพวกหนึ่งหันเราก็ได้กัน
98กับ 79
เข้าบนล่างเลยติพ่อ
98 เราบอกตรงๆเลยได้
แต่ว่าเราบ่
ครับแม่นนะ
เออเรา
อยู่มาตามแล้วอยู่งวดว่าหันได้98
บ่บอกกันอันใดเราบอกว่า มักตัวนี้แล้วเราว่ามัก98แล้วว่าเนาะเราฝันแนวนั้นแล้วว่า
เราบ่อยู่ ค่ะ ฝัน
เลขฝันแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เลขฝัน
แม่น
คุณแม่หยังก็ค่ะซื้อเพิ่น
คุณแม่สมหมาย
แม่สมหมาย
คุณแม่สมหมายก็คือเข้าทั้งบนและล่าง
อืม
ครับ
แม่น
ของคุณพ่อนี่เลขไว้ไหม
เลขใหม่เขา
ในใบไม้เขาทั้งบนทั้งล่างคือกัน
โอ
อืม
ค้รับ
คุณพ่อดวงเฮงคุณแม่ดวงเฮงตัวนี้
ค่ะ
แต่ว่าหันบ่ได้ซื้อหรอกผมนั่น
มีแต่
ค่ะ
เป็นหยังจังบ่ได้ซื้อโอ้
เป็นเมีย
มีแต่ภรรยาซื้อ
ข่อยซื้อก็แล้วเจ้าพุ่นว่า
ครับ <laughs> น้ำกันเนาะครับ
แต่ว่าหันบอกเพิ่น
อืม
ครับ
เจ้าซื้อเอาเด้อตัวนั้นตัวนี้
ค่ะ
เที่ยวหนึงหัน มาให้ซื้อตัวละ30 บาทเด้อ
ค่ะ
อันเที่ยวมันออก24นั่น
ค่ะ
ฟัดตัว
ครับ
ค่ะ
300ว้ายแล้วว่า เราเห็นงานอยู่ผู้ใดอยู่อนุรักษ์ผู้ใด ผู้ยาข้าว
ค่ะ
ครับ
เลขออกตัวไรผมว่าผมโทรมา24ว่าซั่นโอ้ยขอยได้300เพิ่นว่า
โอ้
พวกหมู่เฮ็ดงานนำกันอยู่พุ่นพวกหัวหน้าพวกกันเขาน่ะ ขอกินเบียร์
ค่ะ อืมค่ะพ่อ
ขอกินเบียร์แล้วอัน ได้เงินเรียกแต่เสียมาให้ดอกพุ่นว่า พอดีเนี่ยหมูแดงมาเขาก็มาจ่าย
อืม
จ่ายแล้วบ่เทื่อนแล้วไปเฮ็ดงานแล้วก็ให้เขาคนละ200 200ให้เขาซื้อเบียร์กินพวกหัวหน้าพวกเมียหัวหน้าน่ะ
ค่ะ
โอ้เพิ่นโชคดีเพิ่นก็ใจบุญเนาะครับเนาะ
ห่วยเราแนวนั้น
ทำบุญต่อเลย
ถ้าเราถือเราบ่แพงนะ
อืม
ครับ
แล้วก็ปล่อยอันเลย เอาซื้อ ให้ผู้นั้นผู้นี้กินผู้เฒ่าขอก็ซื้อให้กิน
ค่ะ
มันก็บ่เบิดหลายหรอกเนาะ เบิดซ้ำ40-50 บาทนี่ก็บ่นั่นดอกให้ผู้เฒ่า
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้เราว่าข่อยฝันแล้วเราว่า
เพิ่นฝันแล้วบ่พ่อ
เพิ่นฝันแล้วเพิ่นบอกอยู่ว่าหกเก่าเพิ่นว่าเพิ่นก็บอกแต่ซ้ำน่ะนะ
บอกมาแล้ว 69
เออแต่ก็เราฝันแนวไหนก็บ่จักกับเราคือกัน
อื
เพิ่นบอกเพิ่นโตมาแค่นี้บ่ครับ
แม่น
ชุดเดียวนี่ห้างเดียวนี่
ตัวเดียว
69บ่พอ
แม่นครับ
ครับ
งวดที่แล้วคุณแม่ให้บนรางเลยกับความฝันแม่นบ่ค่ะ
แม่น
พ่องวดนี้คุณแม่บอกว่าฝันแล้ว
เออเพิ่นว่าฝันแล้วเพิ่นว่าให้เพิ่นว่าหกเก่าเพิ่นว่า
ได้มาแล้ว69นะคะท่านผู้ชม ฝันมือวันไหนพ่อ
ตัวนี้ก็แต่หลายมือล่ะ
อืม
แนวตัวเราก็บ่อยู่เนาะ
ปกติแม่เป็นคนฝันแม่นบ่ค่ะคุณพ่อ
เราก็เอาการเลื่อยอยู่ได้ล่ะ
อืม
เที่ยวมันออกกัน03
ค่ะ
เราก็ว่าเราฝันว่า03แล้วว่า
อืม
เราเขียนใส่กระดาษไว้ซื้อให้ข่อยในเด้อนี่แล้วว่า ก็บ่แม่นนั่นดอกเส้นเขา
ซาฟังนี่คือออกตรงๆพ่อแต่ละงวด
แม่น
เข้าตรงๆเลยบ่ค่ะ
ก็ซื้อให้เราตัวหนึ่ง200
อืม
แต่ว่าเพิ่นไปร้อยอีกกับแม่อื่นอีก100อีก
ค่ะ
งวดนั้นก็ได้3
โอ
ได้ 21,000
้ หมานเนาะพ่อเนาะ
ก็พอได้อยากได้กินหย่อนอยู่ได้
งวดนี้ได้แล้วแม่เตี้ย โอ้พ่อ
พ่อเตี้ย
ไอ้พ่อเตี้ยแม่
เตี้ย
เพราะ
สมหมายเป็น
ตัวนี้เลขของแม่สมหมายครับ
แม่สมหมาย
ตัวนี้เลขของแม่สมหมาย
อ๋อ
งวดที่ผ่านมานี่เขาจ้าจ้าจังๆว่าซั่น
ครับ
แม่สมหมายบอกพ่อเตี้ยว่าฝันดีแล้วได้69แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ เพิ่นว่าได้หัวเก่าพุ่นว่า
ค่ะ แสดงว่า
หัวเก่ามันก็เขากับเลขเพิงเนาะ
ครับ
ค่ะ
ฝันแม่นทั้งสองคนเลยเนาะ
เลขเพิงอัน 16 56 96
อืม ค่ะ
เพิ่งมาแต่ไสพ่อ
เลขผมฝันตี
โอ้พ่อฝันเอง
คุณพ่อก็ฝันอีกฝันว่าจังไดเนาะ
ฝันว่าได้ไปเอาเพิงกับหมู่ ต้นเดียวสามห้าง
ค่ะ
จังว่าเพิ่นตีให้ว่าอัน93มันว่าก็เลยมาเสียงเมือง93บัดนี้
ครับ
เสียงเมือง93เพิ่นมาฝันอีกเลยบัดนี้
ฝันแนวใดอีกครับอ่ะ
ค่ะ
ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดบวก
ครับ
ได้บักหลายหนึ่งก็ได้มาตีเด็กเห็ดบวกบัดนี้
ครับ
เห็ดมันก็เก่าอันบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
อันเห็ดบวกไป เก็บเห็ด เก็บมันก็เก่า
เก็บเป็นเก้า
เห็ดก็เป็นห้า
เฮ็ดเป็นห้า
ปวกมันเป็นแปด
ครับ
บวกเป็นแปด
ก็เลยมาตี958ตัวเก่านะ
958บ่พ่อ
ตี958ตัวเก่า
ครับ
กันสิซื้อตัวนี้ล่ะลองเบิ่ง
อันนี้คุณพ่อเตี้ยฝันเองบ่ครับตัวนี้อืม
แม่นครับก็
เลขฝันพ่อ
ครับ
93เชียงเมือง 93ฝันว่าได้เก็บเห็ดนี่
เตี้ย
ก็เลยสิลองเบิ่งตัวนี้อีกนะ
ครับ
จะว่าคืออยู่วะ
คือครับคือ
อาจจะเป็นตัวเก่าก็ได้
ครับ
เนาะ
ครับผม ลองเบิ่งครับ
สองตัวของพ่อว่าจังไดครับตัวหนึ่ง
93
93นะพ่อเนาะ
93
คุณพ่อเอา93ไปเสื่องฝันว่าได้
อืมก็เลยฝันดี
จับเห็ดปวก
อืมฝันเลยเป็นเก็บเห็ดปวก
ฝันว่าได้เก็บเห็ดปวก
ก็ได้แล้วเลขเข้าแล้วล่ะพ่อ ฝันจะเก็บเห็ดเนาะ
หรื อ93สิเป็นลาง
ครับ
558สิเป็นบน
ครับ
ครับ
ก็มีส่วนแม่นบ่ล่ะ
ครับตัดเลนเอาครับ
ค่ะ โอ้
เอามันด้วยแล้วสามตัวด้วยเนี่ย
5885 9559ครับ
ค่ะ
เอาสามตัวเลยบ่พ่อ
ผมว่าสันเดีย
เน้นตัวใดพ่อ
อันสามตัวบนเลย ตัวนั้น
958นี่บ่พ่อ
93แม่น
เน้นๆบ่ค่ะ
93 นั่นล่าง บ่เทื่อเพิ่นเป็นไห้
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวพี่น้อง
มันก็เอาแน่บ่ได้เนาะ
ค่ะเลขของคุณแม่สมหมายน่ะก็
958แล้วก็ 93ของคุณแม่ 69นะคะ
69
69
69ครับ FC ถามหาหลายครับ
ค่ะ คุณแม่สม
เลข
หมอ
หมายฝันเลยเด้อค่ะ69ค่ะ
แม่สมหมาย
คุณแม่บ่อยู่เนาะค่ะเนาะ
ห่วยเราบอ
ไปธุระ
กสองปอง
ครับ
ค่ะ
เที่ยวก้อนนี่
ครับผม
เดี๋ยวก่อนบอก
แอดมินกำลังจดตัวเลขครับ FC เนาะ
สองหางเท่านั้นค่ะ
เราบอกซ้ำนั่นแล้วเขาม่วย
มากันหลายช่องครับ FC
ค่ะ
เขาให้เล่าตัวล่ะ
เจ๊ตังคนภูไทยครับ
ค่ะ
บุญธรรมนำโชคครับทองมีสามดาวครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ่เห็น
มันนี้ก็ได้มาตามความฝันของคุณพ่อเตี้ย คุณแม่สมหมายผู้เพิ่นฝันแม่นนะ
เก้าเก้า
แม่นครับ
ครับเนาะ
แปดประธานเว้ย
ครับ
เราบอกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลข
98 ก็98ให้เราอีดี
เนาะ
ครับ
ค่ะ
ให้พ่อเราถือ
แล้วก็สิพาไปเบิ่งเลขใน ยอดบักทั่วน้ำครับ
แต่ว่าเราหันบ่ได้ซื้อหลาย
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่เนาะครับ
ครับ
เราได้50 บาท
ก็ถือว่าโชคดีเนาะพ่อเนาะเงินเทวดา
50 บาทก็ได้
ครับ
ค่ะ
3,500บัดเทื่อนี้ก็เส้นเขาได้400เหลืออยู่3,100บัด
งวดนี้ซื้อไว้แล้วติพ่อ
ครับ นะครับผมก็อยากครับให้
นั่ง
FC บางกันข้าว
หมด
พุ่นละ
นึงครับผม
ก่อน
ฮอดมือมันพุ่นละ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
อ๋อฮอนมือพ่อจังสิซื้อแม่นบ่
แม่นมันที่สองพุ่นละ
ค่ะ
ค่ะ
อื
จังสิว่ามันน่ะ
ม ค่ะ
เดี๋ยวเบาแอลเป็นไทยเป็นตัวเลขครับเดี๋ยวแคปหน้าจอครับ
งวดนี้คิดว่าเลขอะมั่นใจเนาะพ่อเนาะ
พศ 2567
มั่นใจเขาบ่พ่อ
คิดว่าอันสิเข้าอยู่93 มัก93
ค่ะ อ๋อพ่อมักที่สุดบ่ค่ะตัวนี้
เขาจะจะจังๆว่าซั่นครับ งวดนี้แม่สมหมาย
93กับ58นี่ล่ะ
อื
วงกลมไว้เลยครับท่านผู้ชมเนาะเลข3ตัวของ
ม 93กับ58นะคะพี่น้องคุณพ่อว่า
วงกลม2ตัวครับอาจจะมาลางก็ได้ครับ 9393ครับ
อ่ะมาหอดเลยเด้อครับเด้อพ่อเตี้ยฝันแม่นนะครับ ตามมาจากกาฬสินธุ์ฮอด ช่องเมกบ่ครับอันนี้
แม่นครับ
อ๋ออำเภอ
ซ่องเมกอำเภอสิรินธรครับ
ครับ อำเภอสิรินธรนะครับ อ่ะผู้ใดเขาติดเขามาดูในไลฟ์สดนะครับ หรือมาดูทางช่อง YouTube นะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภกับความฝันของพ่อเตี้ยด้วยครับเด้อเพราะว่างวดที่ผ่านมาของพ่อเตี้ยนะครับ เข้าบนล่างนะพ่อเนาะ
พ่อแล้วถือในสิได้ซูมให้
เข้าบนล่างอยู่บ่ครับ
FC เบิ่งนำ
พ่อเพิ่นน่ะแขนเพิ่นเข้ากับต้องอันนั้น
โอ้
อ่ะเดี๋ยวจะเอาตัวเลขแนวทางความฝันของ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชม
พ่อเตี้ยกับแม่สมหมายนะครับ คุณแม่สมหมายให้69นะครับ เม็ดเดียวนะครับสำหรับความฝันของพ่อเตี้ยนะ958 3ตัวนะครับ2ตัว93นะครับสำหรับ958นะครับให้ตัดวินวิน2ตัวด้วยครับเด้อ แอดมินบริเขียนให้นะครับ ให้ตัดเอา 9559 9889 และ 5885 นะครับ ดูทางไลฟ์สดก็ขอให้แคปหน้าจอไว้นะครับ
แคปหน้าจอไว้นะคะ พี่น้องผู้ใดที่เขามานะคะ เป็นตัวเลขของพ่อเตี้ยกับแม่สมหมายนะคะ ถูกว่าสองงวดติดแล้วพี่น้องเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เลยนะคะท่านผู้ชม
ตัวนี้เป็นเลขที่เก้า
งวดนี้ฝันดีนะคะคิดว่าตัวเลขเขาแน่นอนนะคะ
เป็นต้นเป็นอะไร
พี่น้อง